เครื่องรัดสายพลาสติกแบบมือโยก YBICO รุ่น P106 ผลิตและนำเข้าจากประเทศไต้หวัน วัสดุแข็งแรง ทนทาน ใช้กับสายรัดพลาสติก PP และสายไฮเดน เหมาะกับงานรัดของทั่วไป มีใบมีดตัดสายรัดในตัว ใช้ร่วมกับกิ๊บสังกะสี และคีมย้ำกิ๊บ แรงดึง 150 กิโลกรัม